วันนี้มารีวิวระบบน้ำมันคิงนี่เลยสเปคนี้เป็นปั๊มติ๊กที่สี่แล้วก็มีกรองในตัว ชุดนี้สมัยก่อนเราก็เป็นกรองกับปั๊มติ๊ก หรือใช้เป็นกรองที่มาแยกกันนะ ทีนี้คิงเขาได้ผลิตขึ้นมา หรือได้คิดค้นขึ้นมาให้รู้สึกว่าให้มันง่ายขึ้นกว่าเดิมอ่ะนี่เลย ตัวนี้จะเป็นกรองเอ้ยเดี๋ยวงงว่าอะไรลูกอะไรเล็ก ๆ อยู่ครับปั๊มติ๊กนี่เลยนี่คือกรอง กรองน้ำมันนะฮะคือกรองก่อนเข้าปั๊มติ๊ก มันจะเป็นลักษณะนี้แล้วมีกรองเนี้ย นี่นี่นี่อ่าข้างในก็จะเป็นไส้กรองอ่าก็คือจากถังมาเข้าปั๊มติ๊กอย่างเงี้ยก็จะเป็นกรองของมันเลย ตัวนี้กรองปั๊มติ๊กนะ ถามว่าแล้วผมใส่ไปแล้วผมจะหาซื้อตัวนี้ได้ที่ไหน ติดต่อได้ที่คิงเลยผลิตภัณฑ์คิงเขามีกรอง support ให้อยู่แล้วกรองก็ไม่มีอะไรดึงออกเปลี่ยนได้เลยครับ เป็นกรองสเตนเลสตัวนี้เป็นกรองสเตนเลสซึ่งสามารถฉีดล้างได้ครับ มันเป็นเนื้อสเตนเลสนะครับ ก็เหมือนกรองอากาศเราที่เป็นกรองสเตนเลสสามารถล้างได้ ฉีดลมใส่น้ำยาเบนซินใส่ฉีดล้าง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  แล้วก็ใส่เข้าคืนครับ ไม่มีอะไรมีแค่นี้ง่ายแม่งชุดคิด คิดมาได้ยังไง ง่ายเกิน เราเรามาดูรถคันนี้ ดูว่าลูกค้ามาทำอะไรบ้าง ลูกค้าตอนแรกจะมาใส่แคมกับเรา ดูแล้วขั้นตอนการใส่แคมมันยังไม่ support กับที่รถลูกค้าอยากได้นะเฮ้ยถ้างั้นช่างผมผมใส่ระบบน้ำมันกับปั๊มด้วยแล้วกัน จบไปในเซ็ตแทบจะไล่ข้างเซ็ตเริ่มต้นที่รถ ไล่ข้างทำเพราะลูกค้ากดมาเป็นเทอร์โบ เอฟ ห้า ใช้เทอร์โบเยอะมี boost เยอะน้ำมันก็ต้องกินเยอะ มีแบบเพิ่มเยอะ มีระบบน้ำมัน มีปั๊มแคมลูกค้าเลือกเป็น เอ็น เอส พันระบบน้ำมัน ผมแนะนำเป็นของ King วี สอง พอแล้วมามาดูปั๊มอันนี้แคมใส่ไปแล้ว ใส่แคมหนึ่งคู่ เอ็น เอส พันปั๊ม ดูปั๊มใช้เป็นสองโลแป๊บโต เป็นสองโลแป๊บโตนะนี่นี่ test ให้เรียบร้อยแล้ว เป็นแป๊บใหญ่โมเต็มตอนนี้กำลังตั้งวาล์วเหลือเดินระบบน้ำมัน ตอนนี้กำลังเซตระบบน้ำมันอยู่ทำมากทำน้อยสนใจก็มาได้เลย ก็ถ้าทำเซตนี้ก็อยากให้มาไวหน่อยอย่ามาเย็นเดี๋ยวเสร็จดึกเอาหน่อยแล้วกันสำหรับรถไล่ข้างหรือทำตามที่ลูกค้าต้องการ ก็วันนี้ฝากเจ้าออนิว ไว้ด้วยแล้วกัน